ฝั่งนู้นเราก็ล่อก่อน
นี่ใส่เบอร์ โอเคนะครับก็สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวปืน SIG นะครับอ่า Sig MPX นะครับอ่า นี่ครับอ่ามันจะเขียนไว้ตรงนี้นะครับอ่า เป็นปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับแถวคู่นะครับอ่า แมกกาซีนแถวคู่นะครับ ทีนี้ ส่วน dot นะครับ dot ก็จะเป็นของ Holosun นะครับอ่ายี่ห้อ Holosun อ่า Holosun ตรงนี้นะครับ ท้ายก็สามารถพับได้นะครับอ่า สามารถพับได้เวลาเราจะพับเราก็จับแล้วก็ดันขึ้นข้างบนนะครับจับจับตัวโครงปืนไว้แล้วก็ดันขึ้นข้างบนแล้วก็พับกลับมาพับเลยนะ อ่าเวลาเราใส่เวลาเราใส่ปฏิบัติหน้าที่นะครับมันก็จะสั้นนะครับอ่าสามารถเอาไว้ในเสื้อคลุมก็ได้นะครับ อ่าไว้เสื้อคลุมก็ได้ไว้ฝั่งนี้ก็ได้ นะครับหรือว่าไว้ในกระเป๋าข้างหลังก็ได้นะครับไว้ในกระเป๋าข้างหลังแบบนี้ อ่า มันเล็กกระทัดรัดนะครับอ่าสะดวกสบายนะครับในการทำงานหรือว่าการที่เราเข้าปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ คับแคบนะครับพื้นที่ประชันชิดแบบนี้เวลาเข้าในบ้านนะครับเหมือนระยะประมาณสามเมตรหรือห้าเมตรประมาณนี้นะครับไม่เกินสิบห้าเมตรประมาณนี้มันก็จะสะดวกสบายนะครับส่วนวันนี้ผมก็มาทำการรีวิวอยู่ที่สนาม ยิงปืนไซโยกนะครับไซโยกสนามยิงปืนรณยุทธ์นะครับอ่าก็มาที่บ้านพี่ต๋องนะครับแกก็ต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับอ่าให้การสนับสนุนนะครับว่าผมเดินทางมาตั้งแต่ จังหวัดนราธิวาสนะครับขับรถมาก็ประมาณพันกว่ากิโลนะครับอ่ามารีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าอยากดูปืนใหม่ๆบ้างนะครับอ่าอยากดูในการที่อาจารย์ยิงแบบต่อสู้บ้างอ่าอยาก ยิงแบบ tactical นะครับอ่าไม่อยากยิงแล้วแบบปั้นเป้าอะไรแบบนี้นะครับอ่า อยากเอาแบบคันแบบ advance ขึ้นไปอีกนะครับใครสนใจอยากมาเรียนยิงปืนก็สามารถมาเรียนได้ที่นี่นะครับอ่าสนามยิงปืนไซโยกนะครับกาญจนบุรีนะครับ ถ้าผมว่างนะครับถ้าผมว่างก็ จะมาแจมด้วยนะครับจะมา ฝึกด้วยนะจะมาเป็นผู้ช่วยครูหรือว่ามาช่วยพี่ต๋องนะครับในการฝึกหรือว่าแนะนำใครอยากได้ทักษะทักษะหรือว่าประสบการณ์ในการใช้อาวุธนะครับเทคนิคต่างๆก็จะอัดให้นะครับอ่า เดี๋ยวต่อไป ผมจะไปยิงทดสอบให้ดูนะครับอ่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวมัน ไม่ร้อยนะครับอ่า โอเคนะครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ กระสุนแจมพี่ อ่าไม่นั้น โอเคนะครับอ่าหลังจากที่เราทดสอบนะครับอ่าให้ดูลูกกระสุนนะครับ อ่าให้กล้องซูมลูกกระสุนให้ดูนะครับกระสุนนี่เขาเรียกกระสุนแจมนะครับเราทำการแก้ไขนะครับ แก้ไข นี่ครับลูกกระสุนนะครับนี่มันเข้าแบบนี้ อ่ามันเข้าแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ เคลียร์ปืนนะครับเคลียร์ปืนแล้วก็ใส่ใส่ไปในแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ทำการ test ให้ดูนะครับ อ่า ทำการยิงให้ดูนะครับอ่า สมมุติเราเราวิ่งมาใช่ไหม เราวิ่งมาแล้วกด safe โอเคปืนนะครับ อ่าด้านไกลที่ทางที่ปลอดภัยโอเค ไว้เลยเกินนะครับอ่า